ถูกต้องเลยก็ทูลกระหม่อมถูกต้องเลยได้คนไหนเด็ดแม่ พวงมาลัยลูกไหมได้ใครอ่ะ แม่ก็ไม่รู้ลูกแต่คนที่ อยู่ข้างหน้าแหละนำเข้ามา เจ้าพระคุณขอให้ได้คนหน้าสุดนั่นแหละ ถ้าไม่ได้หน้าสุดจริงๆก็ได้หลังสุด แต่ถ้าคนยืนกลางได้ลูกเธอก็ต้องแต่งงานต้องคิดว่าหนูเลี้ยงวัวชนแน่นอนแม่ ยอมรับไหมมึงหน้าเมื่อนัว หัวน้ำมันกูเกิดก่อนไม่ต้องถกเถียงใครเป็นเจ้าของมาลัยนี้ผมครับผมครับแต่ชื่ออะไร ท่าทางเป็นเด็กชนบทฮะ ผมชื่อเกรียงศักดิ์ครับเกรียงศักดิ์บ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ตำบล บ้านชนแดน อยู่ตำบลบ้านชนแดนครับบิดาชื่ออะไรเสียชีวิตแล้วครับพ่อเสียชีวิตแล้ว มารดาล่ะชื่อแม่เสา อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้78เธอไม่ใช่แม่ แล้วก็ตามจัด ผมอายุ24ครับแต่งงานแล้วยังยังครับ แต่สองคนนั้นใคร อ๋อเพื่อนบ้านครับไปเยี่ยมป่วยแม่ตอนผมได้รับพวงมาลัยผมก็ชวนมาเป็นพยานอ๋อมาเป็นพยานนะเธอเป็นเจ้าของมาลัยนี้ครับชื่ออะไรบ้าง หนูนุ้ยคนหนึ่งเท่งคนหนึ่งคนไหนชื่อหนูนุ้ยผมครับคนหลังชื่อเตงรู้แล้ว รู้แล้วเพื่อเขาไม่บอก แล้วการน้องเกลี้ยงว่านุ้ยคนเตงคนกับมึงนุ้ยแหละคุมตรงเตงเลย นายเตงกูอ่านล่องรัด ช่วยตั้งไปยังพอไอ้ตั้งไม่ต้องรอยนู่นเหนื่อยน้องกูกันไอ้ตั้งมันขาดรุ่นนี่ไม่ใช่ไก่กรอบ มันบอกข้าวแล้วทริปหรือมันไม่ใจรู้ว่าข้าวแล้วทริปช่องอ๋อ คู่มึง ข้าวแล้วทริปช่องเปลือทริปกันทริปแอดแต่มันไปปากแรมโอ้ อะไรไอ้ตูนก็บอกไม่รู้ฉันก็ฟังไม่รู้เรื่องป้องกันมา ฟังให้ดีตั้ง3 คนน่ะพวงมาลัยพวงนี้เป็นพวงมาลัยที่ลูกไหมทองเสี่ยงทายไป บุคคลใดได้รับพวงมาลัยนี้อายุอยู่ในวัยระหว่าง 20-30 ปีแล้วเป็นโสด แล้วใจแต่งงานกับไหมทอง แล้วก็เป็นองค์ราชา แต่ถ้าไปเอาของผู้อื่นแอบอ้างสร้างหลักฐานพยานเท็จว่าเป็นของตัวเองโทษสถานเดียวประหารชีวิต นะถ้าไม่ใช่ของตัวเองก็อย่านะ เข้าใจไหมนายหนูนุ้ยประหารชีวิตอ่ะไม่ใครเข้าใจครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าของพวงมาลัยเป็นของนายเกรียงศักดิ์จริง สอบสวนอะไรเรียบร้อยเป็นนั้นว่าเป็นของนายเกรียงศักดิ์ พยานก็พลอยได้รับรางวัลด้วยเข้าใจดีครับเข้าใจดีไอ้นั้น พอรับรางวัลนั้นกูวันนั้นเยอะแล้วเจ๋ง พอกูไอ้ตักน้ำป้าปืนลูกค้ากูไม่เคยได้ยินแต่พอข้าวทุกข์แล้วกูได้ยินจากเก๊ แต่ผมไม่ได้นำมาเพื่อการแต่งงานนะครับ เอา แล้วนำมาทำไม ผมจะนำพวงมาลัยนี้มาคืนให้ท่านเจ้าเมือง คืนให้เรานี่เหรอ ครับ คืนทำไม ขอรางวัลเป็นเงินทองสุดแล้วแต่จะเมตตาครับ ผมจะไปซื้อยาซื้ออาหารให้แม่ เราไม่มีนโยบายเช่นนั้น เธอเป็นเจ้าของมาลัยอยู่ในคุณสมบัติที่ครบถ้วน แต่งงานกับไหมทองลูกเรา แต่งไหม ผมจนนะครับ ไม่ได้ถามว่ารวยหรือจน ตอบไปตรงประเด็นนี่ลูก แต่งไม่แต่ง หนังสือผมว่าอ่านไม่ออก ฉันถามว่าแต่งไม่แต่ง แกไปแกล้งคนไม่กิน แต่หนังตามึงตัวนี้ครูดอนก็ไม่เอาขึ้นมามั่งอ๋อ ไอ้รู้ว่าวัดวาอารามเหมือน ไม่ใช่โรจักวันไรนี่ในวัดในวาเราต้องเคารพในสถานที่ มึงแลคณะกรรมการเขาสร้างโบสถ์ที่บอกลานเลือดนะ ก้าวมาในครัวแม่เอ้ยแม่ครัวเหลือกตักเอาอาหารดีๆมาให้ อันและเตโลโกไพรตุ้งปลาทอดแก่ 2 โล กูอัดใจหนังยวกหมดขึ้นหนังเพ่ เคยโลโกมัน 10 เหลือคนนั่น มึงต้องระบุ กูไม่อ่านแรงอะมึงตับ โอ้ แต่ไม่ปลื้มก็พี่น้องกับครูดอน น้องเจ้าบอลมันน่าโกรธ ปั๊ม ก็ทำให้กินนะ ทีนี้พี่น้องประชาชนก็ร่วมมือร่วมใจกัน ก็มีการพัฒนา ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ตั้งแต่นายก ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่ คณะ อบต. ก็ร่วมใจกัน ก็จริงเธอต้องย้ายกูทองดิ ปัง ดีแต่ก็แล้วกูเธอไม่เป็น จบกันแล้วยัง จะพูดต่อพูดอีกอย่าหยุด ไทยมั้งแหละ กูจริงเลยวันไปโรงเรียนใต้กูโดนไว้โรงเพลงชาติ 400 ที่บอกเตี๋ยว มึงร้อง 400 ที่บอกเตี๋ยว กูร้อง 7 นาทีจบ ปั๊บ ร้องเปลือ ประเทศจะอยู่ ประเทศจะอยู่เนี่ยกู แต่ตรงกลางโยนในอันเนี่ยก็เลยอ่ะ ฉันจะให้เธอแต่งงานกับไหมทอง แม่ไม่คิดเลยนะลูกนะ ว่าจะได้ยินคำพูดอย่างนี้ ไหนบอกแม่สิลูก ว่าทำไมเธอไม่แต่ง ผมไม่เหมาะสมครับ แม่สอนว่าอย่าใฝ่สูงเกินศักดิ์ อย่าใฝ่รักเกินสอย ก็เธอไม่ได้ใฝ่สูง สวรรค์ก็เลือกเธอ ก็พิจารณาแล้วเธอน่ะ ผมยากจนครับ เงินทองหากันเมื่อไหร่ก็ได้ เธอร่ำรวยธรรมะ เป็นคนดีดีลูก องค์พระศาสดาทิ้งทรัพย์สินทั้งหมด เข้าสู่ป่าเพื่อศึกษาธรรมะจนได้เป็นองค์อรหันต์ องค์พระพุทธเจ้าไปสำเร็จอรหันต์ ณ ที่ป่าไหนนะนุ้ย ป่าโกงกางกับ ป่าโกงกาง ป่าไหนไอ้เท่ง ป่าอิซี่ปาตานามารึกกทายวันครับ เก่งมากเท่งครับผมนอนแล้วไปเท่งรักคนนี้แม่ ถ้าเป็นคนดีลูกสวรรค์ก็เลือกมาแต่งนะ ถ้าท่านไม่รังเกียจ ผมยินดีมากรังเกียจไม่ได้สวรรค์ก็เลือกก็แต่งแล้วทูลกระหม่อม เป็นหน้าที่ของพระองค์แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากฉันจะมีการทดสอบ โดยจะให้สวรรค์เป็นผู้พิจารณา ถ้าเธอผ่านก็แต่งงานกับไหมทอง ลูกของฉัน นายหนูนุ้ยกับนายเท่งแต่เกรียงศักดิ์ผ่านการทดสอบ จะได้รับรางวัลมีสองประเภท เลือกเอาอย่างถ้ารับเงินคนละ1 ล้านบาทพยานนะครับพยานพี่หนุ่ย1 ล้าน แต่ถ้าไม่รับเงิน1 ล้านแต่งงานด้วยก็ได้ เพราะมีสาวอาสาจะแต่งงานอยู่สองคนเนี่ยเป็นลูกไหมทองค่ะสวยๆดังนั้นเด็ดพ่อหนูไม่รู้เลยตอนที่หนูเสี่ยงทายพวงมาลัยก็แอบอธิษฐานอยู่ข้างหลัง ก็อธิษฐานว่าไงถ้ามีผู้ติดตามคนที่ได้รับพวงมาลัยของหนูอ่ะก็จะแต่งงานด้วยกี่คนสองค่ะ สวยๆดังนั้น นายหนูนุ้ยนายเท่งจะแต่งงานด้วยก็ได้แต่รับเงินไม่ได้นะ เลือกก็อย่างแต่รับเงิน1 ล้านแต่งงานไม่ได้ถ้าแต่งงานแล้วรับเงินไม่ได้ แต่นายเกรียงศักดิ์ผ่านการพิสูจน์ทดสอบนายเท่งจะเลือกอันไหนแต่งงานครับ แต่งงานครับนายหนูนุ้ย ผมรับเงิน500,000 1 ล้านเอา500,000ทำไมแต่งงานด้วยฮะพี่เลือกอ๋อไม่ได้ อย่างเดียวนะนุ้ย โอ้ยดีวะ เอาตอบสุดท้ายแต่งงานได้รับเงินแต่งงานครับ เราช่วยนัดได้เจ้าเมืองให้ก็ตายกูแต่เด็กก็กูเดินลาดกันตังไม่นอนกูป้าเมียเจียวคืนนั้นมึงเชื่อไหมเด็กเจียวดังเก่งตอนตีหนึ่งมันดังเก่งเก่งกัน ยามที่ข้างกูแหลนจนกัง เลย แล้วแผลมากกว่ามาพัน แปลกูกว่าป้ามันนี่รู้ตามคม กูทำกูดินคือแบบว่าบอกกูดินมันร้องบ้า แผลมันร้องหม้อหม้อไม่ใช่ถ้าหม้อมันแผลโพ ถ้าแผลนู่มันต้องร้องอูแดงอูด นี่อย่าโกหกในวังได้ไหมครับ โตขนาดนี้ยังไม่รู้เสียงอะไรเป็นอะไร เจ้าเมืองรู้ว่าแต่เจ๋งเชื่อแล้ว เป็นนั้นว่าฉันใจเธอพิสูจน์โดยให้สวรรค์เป็นผู้พิจารณา ให้สวรรค์นะครับให้สวรรค์ เพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมท่านมีเบอร์โทรกับอะไรสวรรค์ ใครมา ไอ้หนึ่งผมได้ติดอยู่นี่ ให้เธอสวมใส่ในชุดขององค์พระกุมาร ของนคร ศิลาทอง ถ้าบุคลิกลักษณะมีสง่าราศีเข้ารูปเข้าทรงผ่านแต่ถ้าดูแล้วน่าเกลียด อัปลักษณ์ ประหารชีวิต ไม่ต้องกลัวลูกนะ แม่เป็นกำลังใจถ้าพวงมาลัยนี้เธอได้จริงๆ ครับ มันลอยผ่านบ้านผม นั่นแหละเอาเลย ดูสิทูลกระหม่อม หน้าตาแป๋วเป็นคนไร้เดียงสาจริงๆอ่ะ เราต้องการคนอย่างนี้เป็นผู้บริหารอยู่แล้วนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวลูกนะ ครับ แม่ให้กำลังใจลูกชาย ลูกนุ้ย ครับ ไอ้ไรแกอยากกูหลงนุ้ย